คือว่าแล้วเนาะเฮ็ดเวียกแล้วมันอากาศแห้งร้อนพี่น้องหยิบถ่าน อืมเฮ็ดหยังเลย
เดี๋ยวมัน มันไปตีไก่ดงมันเอามาที่มาที่พี่
โอ้
มันไป
คิดคิดว่าแม่เฒ่าสิตีไก่เห็นดอกคือจับคือแท้
โย่
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็แวะมาหาแม่เฒ่าค่ำเพิ่นพี่น้องไอ้น้องอยู่เตาถ่านโดย เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ไปตัดไม้พี่น้องแล้วก็บ่ได้ไปเก็บฟืนนั่นแหละเนาะ อ่าพักผ่อนก่อนพี่น้องมื้อนี้เพราะว่ามันก็แดดเนาะแล้วก็แม่เฒ่าเพิ่นก็บ่ทันแน่พี่น้องเอ้ยสวยแหละเนาะมันก็เลยแบบถ้าเอาไปมื้ออื่นซะวะ ไปสวยมันก็บ่ได้พี่น้องมันแดดแล้วก็เฮ็ดให้เฮาเมื่อยไวเนาะต้องไปแต่เช้า โดยว่านี่เพิ่นก็ได้รถหนึ่งพี่น้องน้องลอตตี้ก็ได้รถหนึ่งโดยพักผ่อนก่อนพี่น้อยเนาะแบบ ก็บ่อยากอันนั้นปานใดมันแดดแน่ ยังบ่ทันจูดแน่พื้นกับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกำลังอันป้อมเข้ากันหั้นนะมันเลยเอายากเนาะต้องเพิ่นจูดก่อนเฮาจังไปดึงเอาได้ โดยมื้อนี้ก็เลยมาแวะหาแม่เฒ่าเพิ่นอยู่เตาถ่านพี่น้องจักเพิ่นเฮ็ดหยังมื้อนี้เนาะ โดยเดี๋ยวกลับไปเบิ่งก่อนพี่น้องว่าเอ้ยนะเพิ่นหยิบถ่านบ่เนาะ โดยพี่น้องมาทางนี้ก็ฟ้าที่โต กองพื้นพี่น้องสองกองเลยเนาะเรียนกันเจ้าของไผอันนี้ มีแต่เตาถ่านพี่น้องทางเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นกะ เพิ่นก็ไปเก็บไม้ตัวเขาเจ้าจูดนั่นแหละเนาะ อ่าที่โต สองกองเรียนกันเลย อืม อันนั้นจักถ่านพุ่นพี่น้องตั้งไว้อยู่พุ <laughs> อากาศแดดร้อนอ้าวพี่น้องอบอ้าวคักมื้อนี้เนาะ อยู่ทางเตาถ่านนี่แหละ อ่าที่โต ทางสวรรค์เฮากับพี่น้องมีแข่งเรือเนาะ มือนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ก็มื้ออื่นมาจาก แข่งเรืออยู่ทางอ่าสวรรณเขตเนาะพี่น้องแคมคอง แต่บ่ฮู้ว่า ไปไปเนาะมันแดดพี่น้องเอ้ย เอาสบายดีเด้อนาเด้อ
สบายดี
โดย <laughs> หยิบถ่านเนาะ หยิบถ่านนั่นนั่น เอฟ ซี เพิ่นว่าให้น้องลอตตี้ซื้ออันแนวหนีบผมให้เอ้ยนาแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิใส่หรือบ่
เออค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ว่ะ สิใส่อยู่บ่ถ้าเราซื้อมาให้นี่
ไม่ใช่เนาะ
บ่ใส่
อย่าง
ฮะ <laughs> หนีบแล้วมันจังบ่ฮ้อนเนาะ บ่หนีบ
ใช่แล้วมัดเอา
เออ แบบหนีบขึ้นหั้นนะ
ไม่ใช่เลย
บ่ซื้อก็อย่าวะ <laughs> เออมัดขึ้นแล้วจ้ะมันจังบ่ฮ้อนเวลาเฮ็ดเวียก
ย่างมันเอาก็ได้อยู่
นี่เอา
อืม
บอแบบนั้น อันที่แท้ก็ถามว่านี่
เออหนีบขึ้นมันบ่ฮ้อน แต่ว่าเราเฮ็ดแบบนี้นะเราอยู่ยากเนาะ
นี่บยานมัดผม
เพิ่นบ่เคยคือว่าแล้วล่ะไว้
แม่น่ะ
<laughs> คือว่าแล้วเนาะเฮ็ดเวียกแล้วมันอากาศแห้งร้อนพี่น้องหยิบถ่าน อืม สี่เป่าบ่เพิ่นหยิบนี่ แม่เฒ่าเพิ่นก็จับไก่ตีอยู่ทางนี้ว่าสิตีไก่บ่แม่เฒ่า <laughs> เอาสบายดีได้อแม่เฒ่าเด้อ
จะไม่ดี
โดยเฮ็ดหยังแหละ
เดี๋ยวมัน มันไปตีไก่ลงมันเอามาที่มาที่ดี้
โอ
มันไป
คิดคิดว่าแม่เฒ่าสิตีไก่เห็นดอกคือจับคือแท้ <laughs> อ
โย่ โอ้ยลงจับมาทิมื
มบ่ธรรมดาใช่เนาะอันนี้
จับมาทิม โอ้มันตีไก่มัน
ว้าพี่น้องผู้กินหยังอันนี้ห้ำบ่
ห้าม
อืม ไก่แม่นอยู่บ่ไก่ตีแม่เฒ่า
แม่น่ะ
อืม
มันเข้าไปตีทีนึงแล้วนี่
เออคักเนาะ
มันเจ็บตีจะไม่ยา
เออ
เขาตีเขาเอาขี้ชื้อเอา โอ้ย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 
อืม ใหญ่เนาะแม่เฒ่าเนาะ
เด็กมันมีมันมีอีไม่เกอ
อืม เอาเจ้าคือจับไว้ซะ
จับเด็กเกอมันนั่นแหละ
อืมอยากเกลือ สิกินอยู่บ่
หันหัน หันหัน
ไปว่ะไปไปเก่งแท้
เดี๋ยวมันไปสิ
<laughs> อืม
มันไปเก่งไปไปตีไก่มัน
ป้อนใส่ปากซะบ่นี่
ไม่ป้อนมันกินมันกินเองมันไหน
คิดว่าป้อนซะดอก
มอง
อืม
อ้าวที่ได้อยู่กินกูป้อยไปนี่ไปจับไก่ตีไก่กับไก่เขา
อืม ไก่ไม่เท่าพี่น้องเอ้ยรวมรวมเบิดจักโตไม่เท่าไก่เจ้าฮู้บ่
ยามัน โอ้ย กบเจ็ดตัวนี่นะ
เออหลายโตเติบได้ซะเนาะ
เบิ่งฮะ
อืม
นะ
บาทนะพี่น้อง
บ้าแล้วเยี่ยมตีกันนี้นะว่าไปเอาแม่ไก่หัน
อืม เด้อ
มันไปตีไก่เขา
อืม
มันดีแท้ได้ไก่ลงผู้ลงเอามาใหม่ฮะ
อืม ตัวใหญ่เนาะ
บอกไก่เขามันเป็นพอแห้งแล้ว
อืมโดย มื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นก็บ่ได้ไปตัดไม้นะแม่เฒ่าเนาะ
โอ้ไม่ได้หอน
มันแดดร้อน
ไปแล้วคืนไปไม่หอน
เออ ไปแต่ฮอดเตาถ่านแล้วก็กลับมา <laughs> มื้อวานนี้ได้รถหนึ่งมื้อวานนี้
เออไปฮอด วันนี้ได้รูดหนึ่งมื้อนี้ไปไม่ฮอดเจ้า
อืมมื้อยาและมื้ออื่นก่อน
มื้ออื่น
มันต้องได้ไปแต่เช้าแน่พี่น้องมันแดดเนาะ
เออ
มันบ่มีห่ม
มื้ออื่นที่ไปได้มีมีหมู่คนตีมาได้เช้าเดียว
อืม
ไปได้เต็มเมื่อที่ไปได้เช้า
มื้อเช้านี่นะไปส่งผู้วงอยู่เฮือนแน่ก็เลยช้า ถ้าว่าแบบเฮาอยู่เฮือนนะเฮาตื่นแต่เช้าเลยเฮาอัน
เออเออ
เฮามาเลยนะได้
เออเออ
แบบเฮามาคือมื้อนั้นหั้นนะ
เมื่อนั้นเนี่ยเมื่อนั้น
<laughs> จนจนแม่เฒ่าบ่ได้หนึ่ง <laughs> แม่เฒ่ายังบ่ได้หนึ่งข่าวเฮามา
เขาก็ไม่นิ่งเลย
<laughs> มาแต่เช้าพี่น้องมันจังบ่แดดเนาะ
เออคือไม่ได้เชื่อ
เฮาแบบไปสวยเลยผัดเฮ็ดหยังก็ยาก
โอ้มันเด้
อืม แม่เฒ่าก็เป็นวินแน่ถืออันนั้นไปกินแน่เจ้าก็ ยาค่ะ
เออยานะบอก
เอาไปส่งพักผ่อนแล้วก็กินมันสิเฮ็ดให้อันนะมีแฮง
เออ อ่าน้อย
อืม
ไก่เขา มันตีกันแล้วมันชับแล้ว
อืมโดย เพิ่นมาหยิบถ่านได้จักเป้าแม่เฒ่าถ่านนี่ตัวเก่าบ่
บอแล้วโตไม่
ถ้าก็ขวดใหม่
อืมควันไม่
เออขวดใหม่
มือนี้ยังควันมือนี้
โดย
ว่านนี้ก็ได้ชาม
อืม เดี๋ยวสามเป้า อันนี้เพิ่นมาหยิบอยู่ห่มเนาะมันแดดเนี่ย
เป็นอะไรนิดอยู่
บ่ได้ใส่หมวกใส่กรุ๊ปเลยเพิ่นกันพี่น้อง
เออ
เอาแบบธรรมชาติเลย <laughs> มันเคยเนาะเฮ็ดจั่งใด
เออมันคือ
เคยอยู่แล้วมันก็พอได้เนาะ เราเคยเฮ็ด
เอ็ดเพื่อหน้าชูก็ได้นะ ชุดเลย
หยิบถ่านเอามาหยิบอยู่โฮมใครแน่ อืม มื้อมื้อนี้ก็ทางปะทองเพิ่นบ่ได้ไปเด้เนาะมื้อนี้เนาะ
แล้ว
เพิ่นบ่ได้ไปวานนี้เพิ่นไปเก็บอันพื้นพี่น้องเอ้ย
มันนี้มีไปแล้ว
หาก็ไปเก็บวานนี้น้องกับผู้วง
เขาไปรัดไปรัดทิ้งมาแล้ว
อืม
พอทิ้งที่มาก็ดีเลย
บ่ได้มาซ้ำสิไปตลาดบ่ล่ะวะสิไปซื้อธง
ไม่ได้มาจำ ไปเถอะ
ไปซื้อธงว่ะ
เพื่อไปชี้ถูอีทองมาให้ได้
บ่ทองหั้นแหละ
สูงไป
เฮาขี่กายมานะเห็นเขาเจ้าต้อมคักๆได้แป้นไว้เลยไหมเฒ่าเอ้ย
เรานั้นเราเก็บมาเนาะ
แบบ อืมแบบอันไม้ที่ว่ายังบ่ทันจูดเข้าต้อมเข้ากันแล้ว
นี่
ต้อมเข้าแล้วก็คือสิเอาง่ายอยู่เบิ่งนะ
คือสิบ่อันเขาโตมันคือสิเอาอยู่
แม่น
นี่เขาบุญตอนแรกนี้เขาไป <laughs> เขาก็ตืดเลย
อืม
ก็ตืดเลย
ขบวนแล้วก็เก็บแล้วค่ำตอนค่ำนี่
มาไปอยู่ได้
อืม
ได้เราวิญาณได้ เพราะเรายังหนุ่มเราวิญาณได้
มันแดดแรงมันก็บ่ไหว
เท่าชีวิตได้ฮะ
อืมเฮาผัดอันบ่แข็งแรงเนาะ
อืม
ตากแดดแห้งอันนั้นแหละ
ข้าวเพิ่งให้มีแข็งแห้ง
อืม
ฮะ
ตัวใหญ่แฮงเนาะไก่ก็
อืม
ใหญ่เติบแล้วนี่
อืม เห็นอันบ่อย
อืม
มันตีกับไก่เขาแล้วมัน มันเจ็บตัวเลย
ตีกับไก่เขาแต่เจ็บโตไหมถามว่า <laughs> เจ็บแล้วนอนตีไก่ตีไก่ตีกันเลย
เจ็บตัวแล้วฮะ ไก่ตีกันฮะ
อืม
เขาไปตีชมบึ้ง
อืมเตาถ่านอันเจ้าน่ะจูดแล้วบ่หรือยัง
ยื
อยู่คุณจูดบ่
เจ้านี่ควัดอยู่นี่
เออยังควันอยู่บ่เลย อืม
อีน่าแม่มันรู้ว่าน่าเพื่อควันเดียวหรอ ฮะ ห้องห้องเอ็นแถวล่านะบอก
เออ แม่นบ่ <laughs> เออนะ
นี่นของเจ้า ไม่ได้บอกแค่บึง
เพิ่นค้างไก่เพิ่นก่อน
มันวัดได้อัน
อืม
เห็นขังแล้วค่อยปล่อย
เลย
คิดปล่อยแล้วค่อยขังมันตีกันนะ
แม่นแล้ว เพิ่นค้างไว้ก่อนนะพี่น้องว้าติโต
ออก นี่ออกมาแล้ว
อืมค้างไว้หั่นแล้วมันจังบ่นั่น
ขังไว้หัน
บ่เที่ยวบดเที่ยวแดดพี่น้องเอ้ย อากาศมื้อนี้ก็
เออ
กินข้าวข้าวเที่ยงกับหยังเจ้าน่ะแม่เฒ่า
โอ้ยแก มื้อนี้ในแกกระปูเชื่อมาโบกมัน
เออ
กระปูวานนี่นั่น
บ่
หอยกระปูมันเฮ้ยเท่าเมตรวานนี่นะ
อืม
ที่จะได้เอาเท่ากระปู
จะเอาแต่กับปู โดย
เอากระปูแล้วมันนี่แกง
อืม มาเบิ่งทานแม่เฒ่าเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะจูดแล้วเพิ่นก็ได้ มีแต่เตาถ่าน อันนี้ของเอื้อยหลาเพิ่นเนาะว่าที่โต ปูดอ้าวคักอันนี้
เออ แกงกระปูเลย
อืม อืม
มากับแกงกระปูกินเลย ถูก
<laughs> พื้นเนาะ ไม่อันใหม่จะเบิดบ่แม่เฒ่าสองกองนะ
แม่
ว่าขักแล้วนั่นนี่ <laughs> ได้ไล่เติบได้แม่เฒ่าเพิ่นกะ
โอ้ ยได้ได้ตีดีฮะ
อืมเอาเติมอีกเก่งเลยพี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นกันเนาะถือว่าแข็งแรงเติบแล้วนี่ ได้จักรถแม่เฒ่ารวมเบิดนี่
เดี๋ยวไม่มีที่
สี่รถแหละเออ ว่าติดตัวพี่น้องได้พื้นสี่รถไปตัด <laughs> ไปหาเก็บแล้วก็ตัดน้ำเนาะ
ตัดน้ำเสร็จ
อืม อันนี้ก็ขวัดแหละพี่น้องไว้ได้เพิ่นกันเลยเนาะ
คู
ได้ได้จักเป่าเลยขวัดออกนะ
แม่บ่ได้เก็บเป่า
เออเดี๋ยวมันรู้อีหลีนะฮะ รู้อีหลีค่ะบ่เห็น ก็ไม้ดำๆแบบนี้แหละพี่น้องบางอันเพิ่นก็ตัดเอาเนาะน้องลาตี้น่ะดึงเอาพี่น้องแทบสิบ่ได้ตัด <laughs> บ่ได้บ่มักดึงเลื่อยเนาะมันซ่าก็เลยดึงเอาแถวนั้นแหละ พอได้
โอ้ย ถ้าถึงที่ได้ตัดไอ้ว่า
อืม
นี่
โอ้ ตาฐานเพิ่นฮักกระจูดพี่น้องขวัดเลย ลุแล้วอืม มีแต่ว่าตื่นตอนเช้าพี่น้องมาเอาเพิ่นแล้วก็ไปเก็บไม้พุ่นแหล้ว
เก็บเล็กนี่
หาเก็บพอได้มาตื่มกัน
มาที่กัน
เดี๋ยวเขาเจ้าจูดอีหยังเบิดแล้วก็เบิดแล้วบัดนี้
เก็บล่ะ
<laughs> ยันบ่ได้อีกเนาะเฮาก็หา
ยันเป็นเอาแล้วไม่ได้ แต่จะเก็บมวยนี่
อืม อย่าหาไว้ดีกว่าเฮาซื้อพี่น้องซื้อรถหนึ่งละแสนเอามาจูดกะบ่ได้หอยกำไรเนาะ
ไม่ได้
อันนี้หาถึงสิเฮาจ่ายค่ารถไถกะบ่เป็นหยัง แบบมันก็คุ้มอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> จังใดเฮาก็เก็บเองเฮาเนาะดีกว่าซื้อ ปะไว้เวลาบ่มีฐานดังก็จูด ดังได้หลายก็ขายก็ยังได้ เป้าหนึ่งก็สี่สิบพันเนาะแม่เฒ่าเนาะ สามสิบสี่สิบเลย
บ่อัน อันจีได้ชักรถล่ะฮะ
เฮาได้สาม
ไม่สาม
มื้อละรถ แต่ว่าอันตอนแรกนะเฮาบ่ได้เก็บมันแดดแห้งหั้นนะ
แม่
ถ้าเก็บตอนแรกก็ได้อีกแต่ว่าบ่ได้เก็บล่ะ
ก็ได้เลยฮะมีไปช้ำฮะ
มันก็ยากแน่เพราะว่ารถไถเพิ่นกับพี่น้องช่วงนั้นก็ได้
ตรงนี้นะ
มันเพว่าดุเนาะรถไถประบนก็ได้ มันรถห้ารถไถแก่ยากก็เลยตัดก็อยากระวังนี่ ถ้าเขาตัดไว้ก็เขาเอา
แม่น่ะ
พื้นพื้นเป็นแถวนี้เขาเคยหลักอยู่บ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 ่
บ่
เออมันไปไปเอาไว้เนาะ
โอ้ย เก็บแล้วเอามาดูแล้วมีมีหลัก
<laughs> เออ ถ้าปะไว้ก็บ่เหลือแล้วเนาะ
โอ้โอ้ยเลยเก็บกินมะพร้าวเอามาเลย
เขาเจ้าหลักน้อยปะไว้ก็บ่ไหวเนาะ
โอ้ยเอาไว้ไม่ได้คนรักเอา
โหดหลาย ก็เลยได้ตัดแล้วก็เอามาหารถไถแก่แล้วบัดนี้ก็ มีแต่ควันถ่านเนาะพี่น้องอ้าอุดเอา มื้อนี้มาเตาถ่านเนาะบ่ได้ไปเอาไม้พี่น้องบ่ได้เห็นบรรยากาศอยู่ป่าพื้นแล้วมื้อนี้ แดดโพด แล้วก็สวยแน่เนาะ <laughs> งดก่อนจิ
อืม
มันก็ลงเลยได้เนาะมันใหม่อยู่ด้วยนี่
ไม่เลยมันลง
มื้ออื่นก็ลงไปไล่เติบแล้วค่ะวะ
มันลงนี่ มืออื่นมือถือกับเม็ด
อืม
ก็ได้ ถามที่คืนนี้ละ
เออหากได้สี่คืน
มันก็ได้สี่คืน
พอดีแล้วเพื่อนใหม่มันไปเบิด แต่เก่าป่ามันก็สิอยู่นี่แหล้วเนาะเพิ่นก็ขวดออก ช่วงนี้ไปหาหน่อไม้ไหลอยู่บ่แม่เฒ่า
อืม
ช่วงนี้ไปหาหน่อไม้ไหลอยู่บ่
ไปเลยแถวๆได้เห็นตาเขา
เออ
แล้วไปที่เขาคนไหน
เจ้านี่
บ่ไม่ไม่
เขาชาวแถว
แถวๆไป
เออ
ไม่ดีไปเลย
เด้อ
มันไปเห็นหูมันไม่ได้
อืม บ่เห็นหงส์แล้ววะ
มันไปดูมันไม่ได้แถวๆไปจะดู
อืม
เมื่อนั้นไปหาช้างน้อยช้างไทยเมื่อนั้นถูกเลยจะเป็นกระตา
ไผน่ะ
เขาจะได้อีทองได้ฉับ
เออ
ไปกับอีทองอีทองชับเพื่อดี
พอได้เนาะ
พอได้อยู่แหละ อืม
ถ้าไปหาเองก็บ่ได้แล้วค่ะวะ ว่าถ้าไปหาเองก็บ่ได้แล้วเนาะ
โอ้ยไปหาเองกินแล้ว
อืม
อีทองเลยชับเพื่อชับเพื่อ
เราซับให้พี่น้องพอได้ <laughs> บ่เห็นหงส์เนี่ยเนาะ
โอ้ย
ทั้งทั้งหัวพี่น้องควันถ่านปลาติดตัว วิววิวออกมาอยู่
ฉันให้เจ้าละค่ะ
อืม
มันจะเจ้าลงเชีย
อืมเดี๋ยวก็ได้ฮดนะแม่เฒ่าเนาะ
โหดแล้ว
เบิดผลแหละได้ฮดแล้วบัดนี้ <laughs> ไข่ในดอกน้องน้ำไก่
โหดแล้ว อืมเลยได้โหดเลย
มันเปียก ฝนฝนเซาตกแล้วก็อันนั้นแล้วบัดนี้ อืม
น้ำด้วย
น้ำได้แต่ว่าเกิดมามันมันบางสอดไม่ไหว
น้ำ
ขุดขุดออก หูแป้วขามันจะบ่ได้จงบ่ หูแป้วอันนี้มัน
เยอะ
เออจง
เยอะเนี่ย เปิดอยู่ดี
อย่ามันบ่ไหมเนาะ
อย่างนี้มา
เปิดออกน้ำ
เปิด เปิดทำไมเจอ
อืม แถวเฮือนกะคนใต้พี่น้องเอ้ย ว่าสิไปปลงศพกะจักทางอ้ายเพิ่นละไปนะ มัน
ช่องไม่ไปพุ่นเนาะ
ปลาทองกับไปคือกันแหละแบบหูจักกันเด้ ช่วงนี้คนใต้ดูดู
แม่
เสียสมาคมแทบสิทุกมื้อเลย
มือ
แพงละซุมื้อนี้ขึ้นเนาะ
โอ้ยลูกอีสาน
เสียหลายอย่างแฮง สมาคมแล้วก็อิหยัง หลายอย่างเนาะพี่น้องเก็บนั่นนี่ คนก็ตายเนาะเป็นโรคโอ้โรคหลายอย่างอะไรบ้างแล้วก็
เออ นี่
นี่ก็ควันควันออกมาเลย
ลูก ลูก ลูกเท่าเนาะ
อืมบางทีก็เป็นนั่นเป็นนี่ว่าโรคมันหักษายาก
ลูกคนเท่า
อืม กินยาบ่ถือแล้วก็โอ้ยบัดนี้ <laughs> แล้วแหละ เจาะมันมาแรงกับควันออกเนาะแม่ท่าเนาะ
เนาะหาถึง
<laughs> เจาะ
คือมันไม่
อืม
ไม่ได้นี่มันลุงคนนั้นแล้ว
อืม ก็ดีแหละมื้อนี้ก็พักผ่อนก่อน มื้ออื่นจังออกแห้งใหม่ <laughs> ดึงใหม่
มือไปเอา ไปดูเอาให้งานแล้ว
<laughs> ออกแห้งงานตากแดดที่น้องแม่เฒ่านี่
โอ้ย
บ่มีกระติกซ้ำบ่บ่ได้เบิ่งอยู่เฮือนเอาน้ำไปกิน ใส่กระตุกเพิ่นว่าบ่กุ้มพี่น้องเอ้ย
มีกุ้งได้ได้มัน
น้ำก็ได้อืม
ไม่
ซื้อไปให้แม่เฒ่ากินว่านี่ก็เด็กน้อยเนาะไปเพราะว่าเด็กน้อยกินเบิดเลยเพื่อตัดแล้ว ทางน้องละน้อยน้องวันดีเพิ่น เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่าอ้าววันเบิดแล้ว <laughs> บัดผู้บัดผู้เฮ็ดเวียกเพิ่นบ่ได้กินเด็กน้อยเพิ่นก็เนาะ <laughs> ไปออกแรงงานนำ เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนแหน่เพิ่นเลยไปนำ ต้องใส่กระติกไปมันจังได้กินโดน อันนี้หาก็ได้พื้นสี่รถเนาะ
นะก็ได้คิดเลย
เออ
ไปสั่งเลยดีแล้ว
สี่รถก็ดีกว่าอันเฮาซื้ออยู่ดอก สี่รถก็สี่แสนรถละแสนว่าไหมเฒ่า
เรื่องแชร์
อืม ถ้าเฮาซื้อเพราะว่าสี่แสนเอามาจูดจะสิได้หรือบ่สี่แสน
ได้แหละมันมีได้ได้ดี
<laughs> ยัน อืม
ทาน ยาเป็นราคาก็คือมีมาแล้ว
เออ ช่วงยามแล้งนี่มันบ่อยากคอยเป็นราคาปานใดเลย เขาบ่ได้ปลูกหมอกปลูกมัน
เออมีมาทาไหม นายบุญนี่แก
อืม
ของงั้นเพราะอีผู้นี้จะขายอยู่ฮะ
อืม
ไปทาง
หน่อย
นี่เพิ่มมา
เพิ่นเจาะหูแปว อืม บ่บ่ได้เจือนลงเนาะเนาะขี้เลื่อยเนาะ
อืมไม่เจอไง
ยังบ่ทันเจือนดอก
ชมเลือดเจ้านาน
อืม
เจ้าชิมานี่ยันหก
เตาสีมานี่ว่าตักน้ำฮดก็ได้ยาดอกไก่น้องเนาะ
โอ้ เอาหกแดด
พอได้อยู่ดอก อืม ควัน ออกมาในหูแปวพี่น้องอันนี้นะออกในขางเนาะในรักมัน
เอาไปแล้วนะ
มันสีใหม่เลยมันจังควันเขียวนี่ ถ้าควันสีขาวแล้วยังโดน
เออมันไม่มันหอดทีแล้ว
อืม เขาว่าได้และซาวปลายหรือสามสิบ บ่ฮอดสามสิบเนาะ
ได้หอด
ซาวปลายสอบกะเอา
ได้เธอ
มันก็โดนใหญ่บ่เตานี้จ้ะ
นี่ก็ไงทำนี้แล้ว
อืม โดย ใหญ่ รวมๆกันหั่นแหละ แบบนี้แล้วมันสิเป็นไม้ถ่านมันเงาเงาๆมันนี่ อืม มาเจาะเบิ่งเตาถ่านพี่น้องยามเว้นกับแบบนี้เนาะขวัดขวัดเคลียร์ๆอยู่นี่แหละ <laughs> อืม
ไม่ใช่เพลง ไม่ใช่เพลงเจ้าเพลงว่า
บ่ขวัดบ่เคลียร์กันบ่ใหม่เนาะ
มีไหม
ต้องรักษาพี่น้องจุดถ่านถ้าเฮาจูดปะจูดถิ่มก็แห้งบ่ได้ถ่านเนาะ
ขณะ ตื่นเฮาเลย
เริ่มเจือนแล้ว
อ้าว อ้าว
บ่ได้เลยค่ะ
ไม่ใช่หรอก อ่า
ได้ฮดอีกจ้ะ ยันได้ฮดอีกกับปานนั้น ถ้าใส่ขี้กบแล้วคือสิบ่เป็นหยังดอกค่ะวะ
เออ
ใส่ขี้กบมันผัดอันนั้นเนาะ ขี้กบบนลาย
ใช้ที่กบนี่ค่ะ ที่ก็มีเพลงมาคือยังคือสองชอบนี่แหละ
อืม อืมโดย
มามาคือเก้าชอบ เก้าชอบก็ไม่ชื่อ
ใส่ไปใส่ไปแหน่เลยเนาะ
มันชื่อตลาดนี่
อืม
อันนี้มันชื่อเลยจักคือมัน มันคือไม่ชื่อดอกไม้
เรามาหายเก่าเปล่า พอดีเลย
โอ้
เรียบร้อย
ได้ที่
อืม
ได้ละที ไม่ชื่อเขาทีดอก
มันเจือน
ไปไปแล้วแบบ
อย่าและมันแดดเลยพักผ่อนก่อนแม่เฒ่าเอ้ย
ได้ไปแล้วครับ
<laughs> พอ
พักผ่อน
มาแรงจังมาเบิ่งมาฮดใหม่
เมื่อแรงหดนะ
อืม มันห่มก่อนจังฮดใหม่
มันโหมไป
แดดตอนนี้ อากาศอบอ้าวขนาดพี่น้อง แม่เฒ่ามันมาจอบทานเนาะอ้ออากาศสวย ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง โดยเนาะ ว้าติโต
โอ้ย
แดดแดดพี่น้อง
ตายเลย
ฮ้อน
อยาก
ฮ้อนคักอะไรไม่เฒ่าเลย อยู่นี่แห้งฮ้อนคักเลยเนาะ
อยู่นี่แห้งฮ้อน
นอกจากไปนั่งหรือแห่บน
กายจะไปมันมีหมไหม
<laughs> โดย
มีแห้งฮ้อนนอนก็นอนก็ไม่ได้เลย
อืม อืม
นอนดินแห้งกับแดดมาเลย
โดย
ว่ายามนั้นคือใครได้แต่เงินไป
เออตะเวนมันอันนั้นเนาะอันนี้ตะเวน
มันไปเชิงมันบังอันนี้มันเป็นพันอ่ะ
อืม
มันไปได้ปะ
มาเลย แดดพี่น้อง เอาไม่เท่าไอ้เนาะพักผ่อนซะ สวยเลย
ทอด
ฮ้อนอันนี้เฮาก็ได้ เอาสบายดีนะแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
เดี๋ยวมื้ออื่นทางเบิงเนาะเจอกัน
เออ ไม่อื่นเจอกัน
<laughs> โดย สวยเลยเนาะอากาศอบอ้าวขนาดเลย วันนี้ก็แวะมาทางเตาถ่านพี่น้องมาเบิ่ง กองพื้นทางนี้ก็เต็มอยู่ จูดเรียงกันสองเตาเลยเนาะคักอันนี้อันนี้ พี่น้องเอาคลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี